สาม สอง หนึ่ง สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในการเกมมาก่อนครับในการเกมรถแข่งซิ่งนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะ อ่า ขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายหน้าหายตากันไปนานเหลือเกินพอดีเพราะว่า โทรศัพท์พังเพิ่งซ่อมเสร็จนั่นเองนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่หายหน้าหายตาไปนาน โอเค ส่วนชื่อเกมก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ก็อย่าลืมไปหาโหลดมาเล่นกันด้วย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไป รีวิวเกมนี้ก็คร่าวๆแล้วกัน ผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะ เดี๋ยวผมจะ เอารถคันไหนไปดีเอ่ย เอารถคันนี้แล้วกัน รถคันเดิมขวานคู่ใจนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ากันวิธีการเล่นนะ กดที่คำว่า Start Game กดที่คำว่าถ้าเล่นคนเดียวก็จะให้เลือกเล่นอยู่ที่โหมด โหมดเอาเงินนะ เป็นประมาณนี้ เล่นเพื่อเอาเงินนั่นเอง แล้วก็โหมดที่สอง โหมดจับความเร็วเพื่อเอาเงินนั่นเองนะ เล่นแบบคนเดียว แต่ถ้าเล่นแบบออนไลน์ก็ได้นะ เล่นแบบออนไลน์ก็รูปโลก อ่ะ กดไปที่รูปโลกนะ จากนั้นก็ อ่า ก็รอให้หน้าขึ้น จะเห็นว่า สามพันแปดร้อยหกสิบสาม นั่นก็คือกลุ่มคนที่เล่น ก็เรียกด่านมาซะ ผมก็จะเล่นด่านแบบ ด่านนี้แล้วกัน ด่านทะเลทรายนั่นเอง ส่วนเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เก็บเงินอัพรถ ส่วน ถ้าใคร ยังเล่นไม่เป็นอยากจะสอนให้ละเอียดละเอียดเลยนะ อ่ะ เมื่อทำการเข้าเข้าเกมมาแล้วนะ ให้เรามาดูเงินของเราก่อน เงินผมตอนนี้ เงินผมอยู่ที่ สามแสนสี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ส่วนห้องที่มีห้องอยู่ประมาณ สิบห้า คนนั่นเอง ส่วนวิธีการเล่น อ่า อ่า จะอธิบายให้ฟัง แต่ก็เล่นเดินหน้า นี่นะ นี่คือเดินหน้า เลี้ยว เลี้ยว คือถ้าใครเล่นแรกๆนะ มันจะเป็นเหมือน เล่นแรกๆ มันจะเป็นตัวแบบนี้ พวงมาลัยแบบนี้นะ แต่ให้แนะนำว่าให้มาเปิดแบบยังไงอะ ให้แนะนำมา มากดที่รูปฟันเฟืองนะ รูปตั้งค่า จากนั้นให้กดที่คำว่าควบคุมโดยการกดนั่นเอง อ่ะ และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเข้ามามันจะตั้งแบบนี้ให้นะ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้ให้นะ ให้เราปิดคำว่า G ปิดอันด้านบนในคำนี้นะ ปิดไว้ แล้วมาเปิดด้านล่าง เปิดให้ไปหมดเลยนะ เปิดแถวๆนี้ให้หมดเลยนะ แถวแบบนี้นะ อ่า สูตรในการเล่น ส่วนอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ในฝั่งนี้ เปิดแค่ฝั่งนี้นะ นี่ฝั่งนี้ เปิดแค่อันเดียวนะ จากนั้นก็ อ่า ส่วนเกมนี้จะมีด้านล่างนะ จะเห็นด้านล่างตรงไหนนะ จะอธิบายฟัง ด้านล่างตรงนี้นะ เห็นไหม ด้านล่างตรงนี้ จะมีแถบ เอ่อ แถบอุณหภูมิเครื่อง น้ำมัน แล้วก็ความร้อนของยางนั่นเอง ส่วนแถบฝั่งนี้จะมี เอ่อ ตรงนี้ออกจากรถ ตรงนี้ปิดเครื่อง ตรงนี้บีบแตร ส่วนนี้ก็เบรก อันนี้ก็เบรกมือ อันนี้ก็สามารถเรียกเกียร์ได้ อ่ะ จะทำให้ดู อ่ะ ให้เรากดนี่นะ สามารถเกียร์ว่าง เกียร์ว่าง อันนี้ก็สับเกียร์อัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง ถอยหลังให้เรากดตัวนี้นะ กดตัวเร่งนะ เลี้ยวเข้าเหมือนกัน กดตัวเร่ง อ่า ส่วนนี้จะเป็นแบบเหมือนเกียร์ว่างครับ ให้เราเร่งได้ อ่า มานี่นะ ส่วนใส่เกียร์เองก็จะเป็นประมาณนี้ วิ่งแล้วก็ใส่เกียร์เอง เกียร์สอง เกียร์หนึ่งนั่นเอง อ่า แต่ผมใช้แบบให้มันใส่เกียร์ให้เองนั่นเอง อ่ะ จะเดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่ง คือจะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเค เห็นชัดละ จะมีรูปนี้ รูป รูป รูปตรงสติกเกอร์ เออ ไม่ใช่ รูปตรงสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ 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 ให้เรากดนี่ได้ เราสามารถกดสติกเกอร์ อย่างเช่นผมจะกดแบบ อ่า ผมจะกดรูปสติกเกอร์นี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุมกล้องนะ ตรงนี้นะ มุมกล้อง มุมกล้องเราก็กดสับมุมกล้องได้ เห็นไหม มุมกล้อง อ่า ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้ ส่วนแถบตรงด้านบนนี้นะ ด้านบน เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนไปบน อ่า ตรงด้านบน ตรงด้านบนไหนวะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน อ่ะ ตรงด้านบนนี้นะ นี่ ด้านบนนี้ค่อยเห็นชัดหน่อย ด้านบนตรงนี้ให้เรากดมา อันนี้จะเป็นแบบคนอื่นเขาที่ที่คุยกันนั่นเอง เราก็สามารถคุยกับเขาได้โดยการแบบนี้ เขียนตรงนี้นั่นเองครับผม อ่า ส่วนเมนูตรงนี้ก็จะเป็นจะอธิบายเมนูคร่าวๆให้ฟัง เดี๋ยวจะให้ฟัง เมนูนี้ก็จะมี อ่า อ่า ไปตรงไปตรง เมนูนี้จะเป็นเมนูแบบให้มันล็อกเลนให้นั่นเอง เมื่อเรากดปุ๊บจะขึ้นสีเขียว เมื่อเรากดวิ่งเราจะอยู่เลนของเรา แต่ถ้าไม่ใช้โหมดนี้เวลาเราวิ่งเราก็ต้องเลี้ยวเอาเองนั่นเองนะ อ่ะ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้คือฟังก์ชันเปิดไฟรถนั่นเอง แต่ของผมไม่มีไฟตานั่นเอง ส่วนฟังก์ชันนี้อันเป็นรูปถนนนี่ปฏิบัติเนี่ย เป็นรูปถนนฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นรูปแบบวน นี่เห็นไหม วน อ่ะ ดูอีกรอบ กดมันจะวนกลับมาตรงเลนเดิมนั่นเองที่เราออกจากนอกเลนนะ อ่า ประมาณนี้นะ ส่วน รูปเช่นชัยจะอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงได้ไหม อ่ารูปนี้นะรูปเช่นชัยก็จะเป็นรูปแบบการท้าคนอื่นแข่งนั่นเองวิธีการท้าคนอื่นแข่งอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ สมมุติว่ามีรถด้านหน้าใช่ไหม มีรถด้านหน้าให้เรากดตรงด้านหน้าเออกดที่รูปธง จากนั้นถ้ามีรถจอดอยู่คันด้านหน้าให้เราอย่างเช่นถ้าคันนั้นขี่ไปเราก็กดจิ้มนะ จิ้มมากกดจิ้มโดนตัวรถคันนั้นแถบตรงนี้จะหายไปนั่นเองส่วน รูปเอ่อรูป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 อะไร นี่นี่ อันแป๊บนึงแป๊บนึง รูปนี้มันก็จะหายไปด้วยรูปเช่นชัยเนี่ยจะหายไปด้วยนั่นเองนะอ่าประมาณนี้ส่วนถ้าอยากคุยกับเพื่อนแบบง่ายๆก็แนะนำมีเลยมีไมค์ให้ด้วย มีไมค์เปิดไมค์กดแช่ไว้เพื่อทำการคุยกับ อ่าแป๊บนึง เปิดไมค์เพื่อทำการคุยกับเพื่อนได้นั่นเองนะอ่ะส่วนจะมีรูปตัวนี้เป็นรูปตัวเอ่อตัว จี พี เอส นั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า แข่งแข่งยังไงนะอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยกดล็อกเลนไว้นะเพื่อความสะดวกนั่นเอง อ่าอ่าอ่าถ้ามันออกนอกเลนเราก็ทำการกดกลับกดสีเขียวมานั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวขอไปตรงสนามแข่งก่อนนะโอเค นี่ไง รถคันนี้นะถ้าอยากจะแข่งเราก็กดแข่งได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลยโอเคเอากระตุกกระตุกกระตุกตัวเกมอาจจะแหลกหน่อย อ่าส่วนอันนี้เขาจะถามให้เราซื้อรถเขาเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะเราก็กดสีแดงไปเลย อย่าไปหลงกดซื้อนะเห็นไหมเขากดซื้อนี่อีกแล้ว เรากดไปเลยนะ จะเห็นว่ามีรถซุปเปอร์คาร์ด้วยนะ รถซุปเปอร์คาร์ด้านหน้า เราจะทำการอ่ายังไงอะจะอธิบายให้ฟังนะ อันนี้รถขายเขาจะสามารถขายรถ ขายรถได้นะขายรถนี้ก็เป็นตรงกดการขายรถนั่นเอง เราก็สามารถเข้าตรงสีเหลืองตรงสีเหลืองตรงเข้าเข้าสีเหลืองเพื่อการขายรถวิธีการขายก็วิ่งเข้าไป จากนั้นก็ให้ทำการใส่ชื่อด้านบนแล้วก็ ราคาของรถนั่นเอง เนี่ยชื่อด้านบนอันนี้นะเราก็จะใส่ชื่ออะไรก็ได้ อ่าแบบนี้ชื่อด้านบนอันนี้จะเป็นราคาของรถนะเราจะใส่กี่บาทก็ได้แนะนำว่าเป็นราคาสูงๆหน่อยนะ อ่าประมาณนี้ อ่าเพื่อน โอเค อ่าจะเห็นว่าถ้าน้ำมันรถใกล้จะหมด ถ้าน้ำมันรถจะหมดนะให้เราไปเติมน้ำมันรถนั่นเองอยู่ที่ปั๊มนะ ปั๊ม ปั๊มก็จะดูเห็นไหมเห็นรูปตรง ถังน้ำมันกับรูปกุญแจไหมนั่นแหละให้เราไปตรงนั้นนะโอเคอันนี้จะสอนละเอียดละเอียดเลย อ่าให้เราเบรกหน่อย โอเค เมื่อเรากดปุ๊บ ให้เรามาเติมน้ำมันนิดหนึ่งนะ โอเค เติมน้ำมัน เราก็รอให้น้ำมันมันเต็มนะ ถ้าน้ำมันมันเต็มมันก็จะ ให้เราจ่ายเงินตามค่าน้ำมันนั่นเองนะ โอเค เมื่อเติมน้ำมันเสร็จผมก็เสีย ผมก็เสียน้ำมันสักเจ็ดสิบบาท อ่ะ วิธีการลงรถนะ ก็เหมือนกัน กด กดตรงนี้ ถ้าใครอยาก
ได้ไหม
ใครอยากจะลงรถให้กดตรงนี้
หน่อยได้ไหมคุณที่ผม
อ่ะ มันทำการกดปุ๊บ เราก็จะอยู่ด้านหน้า ด้านนอกรถนั่นเอง จากนั้นเพื่อจะกันไม่ให้คนอื่นเขาขี่รถก็เห็นรูปตรงกุญแจไหม ให้เรากด อ่ะ จะทำการเป็น
ไปแข่งรถกับผมบ้าง
ล็อกรถแล้ว ส่วนนี้จะเป็นรูปสองอันจะเป็นรูป นั่งกับรูปขึ้นรถ
แข่งรถ
อันนี้คือรูปขึ้นรถ
แข่งรถไหมครับ
ขับรถนั่นเอง อันนี้เป็นรูปนั่ง อ่า จำไว้ จำไว้นะ แล้วก็มีท่าเต้นด้วย เห็นท่าเต้นเป็นรูปยิ้มไหม เรากด กดก็รูดมาหาตรงไหนก็ได้ ถ้าอยากจะกด อย่างเช่นจะมี มันจะมีท่าให้ท่านั่นเองนะ อ่ะ สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นเกมแนว สนุกสนานแนวแข่งรถนั่นเอง ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ด้วย เดี๋ยวถ้าคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ คร่าวๆกับเกมนี้นะ ว่าเกมนี้นั้นหนุกไหม หรือว่าเล่นยังไง อ่า ก่อนอื่นเราจะท้าใครแข่งดีนะ อย่างเช่นผมจะ ผมต้องหาคนแข่งก่อนแป๊บหนึ่งนะ วิธีการแข่งก็จะอธิบายให้ฟัง วิธีการแข่งรถนะ ก็เห็นรถคันที่จอดอยู่ด้านหน้าไหม เรียกได้สักคันหนึ่ง กดรูปธง กดที่ตัวรถที่เราจะไปแข่งด้วย อ่ะ เมื่อกดเสร็จก็รอให้เขากดยืนยันยอมแข่งนั่นเอง อ่ะ เขาก็จะเรียกเป็นแบบ อ่า ระยะ สองร้อย เมตรนะ ก็ ให้เรากดที่เรียกเลนอัตโนมัติ อ่า จากนั้นให้เรากด เดินหน้าไปเลยนะ เพื่อทำการ เพื่อทำการ แซง จากนั้นให้เรากดค้างไว้เพื่อทำการให้รถรถสูงๆนั่นเอง เราก็รอให้ออกโต เมื่อออกโตเสร็จเราก็ปล่อยไปเลย ไม่ต้องทำอะไรมากนะ อ่า ประมาณนี้แหละ ส่วนวิธีการเล่นเกมนี้ อาจจะแพ้อาจจะชนะ อาจจะแพ้หรือชนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ ก็เล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ไม่เกี่ยวไงถ้าไม่เกี่ยว
อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเล่นนะ คือถ้าใครชอบ
หายให้ไหมโล
อะไรของเองเนี่ย
ให้
ว่าไงครับ ว่าไง
ไหม
ห้าว เดี๋ยวแข่งใหม่เลย โอเค อย่าห้าวนะ อย่าห้าว อย่าห้าว แข่งใหม่อีกรอบไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้เด็กมันเห็นครับว่ารถผมนั้นแรงแค่ไหน เดี๋ยวมันจะได้ร้องไห้งะๆโอเค เดี๋ยวเราก็รอพร้อมแข่งไว้ก่อนเลย เราก็ทำการเบิร์นยางไปหน่อยปึ๊บ อ่า เบิร์นยางเสร็จแล้วก็ ไปเส้นชัย จากนั้นก็รอให้ออกตัวนั่นเอง อ่ะ เมื่อออกตัวเสร็จแล้วก็ รอให้มันเข้าเส้นชัยไปเลยนะ แล้วก็ อ่ะ เมื่อเข้าเส้นชัยเสร็จเราก็จะ แพ้นั่นเอง ประมาณนั้นอะ เมื่อเข้าเส้นชัยเสร็จเราก็จะแพ้นั่นเองนะ ก็ไม่รู้หรอก รถไม่แรง ขอบคุณครับที่รับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย